อาจารย์รู้ไหม ว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมทุกประเภท ลักวิ่งชิงปล้นข่มขืนทำทุกหมดอะ ปรากฏว่ายาเสพติดเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมทุกประเภท
ก็ใช่มันทำให้ไม่มีสติ
ดังนั้น ถ้าเราจะเอาอาชญากรรมลดลงเราต้องทำให้คนติดยา
น้อยลง
ให้ตัวยา
ไม่มี
นั้นตรรกะที่แน่นอนที่สุดก็คือถ้าตัวยาน้อยลง คนเสพน้อยลงถ้าคนเสพน้อยลงตัวยาที่เข้ามาจากเพื่อนบ้าน ก็น้อยลง นี่คือตรรกะธรรมดาดังนั้นคุณจะไปออกกฎหมายทำไมหรือไปเอื้อหรือจะทำอะไรละแต่ความคิดที่ดีคุณบอกที่ดีทั้งหมดละ มันจะเพิ่มยาเสพติดมากขึ้นไหมล่ะเดี๋ยวผมจะพูด จะเพิ่มผู้จำหน่ายรายย่อยมากขึ้นไหมล่ะ เดี๋ยวไปพูด ผมบอกให้ฟังว่าขณะนี้คนทั่วประเทศเนี่ยติดยาเสพติด ประมาณ3 ล้านคน รัฐบาลบอกประมาณ 1.5 ล้าน
นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันจริงๆมันคือยังไง
ปัจจุบัน ประมาณ3 ล้านคน ผมถามว่าเอาไม่ต้องซื้อโคเคนเฮโรอีน ไอเอ้ยอะไรคุณยังไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะเอาสมมติถ้าเป็นยาบ้า
ค่ะ
3 ล้านคนใช้ยาบ้าวันละ1 เม็ดต่อวันต่อคนเราใช้ยาบ้ากี่เม็ด
ว้ายมันเยอะนะ
3 ล้านเม็ด
เป็นรถ10 ล้อเลยนะคะขนกันน่ะ
3 ล้านเม็ดแล้วเอาจำนวนเม็ด
คนขายรวย
เข้าไปคูณดิถ้าเม็ดละ50 บาทใช้เงินเผาเงินไปวันเท่าไหร่ อ้าว
ผลประโยชน์มันเยอะนะ
เผาเงินไปเผาฟรีๆเพราะดูดไปแล้วมันหมดไป
ค่ะ
แล้วเดือนเท่าไหร่
แล้วจะเอาอะไรมากินน่ะ
ปีเท่าไหร่ เงินบำบัดรักษาเท่าไหร่เงินป้องกันปราบปรามเท่าไหร่ดังนั้นเราหมดเงินไปกับไอ้ตัวนี้นะเป็นแสนแสนล้านนะ ถ้าอาจารย์เอาแสนล้านเนี่ย มาดูแลสารสุขสุขดิบให้กับพี่น้องประชาชน มาดูการเจ็บป่วยไข้ของคนแก่เด็ก หรือเอามาช่วยการศึกษาได้มหาลานเลยนะ ดังนั้นเราจะเอาเงินตัวนี้หายไปได้ยังไงเราต้องเงินตัวนี้กลับมาดังนั้นเอาเงินกลับมาจากนี้ไงเราต้องไม่ให้มียาเสพติด ดังนั้นคนที่ติดยาเสพติด 80% ก่ออาชญากรรม ดังนั้นตรรกะที่ดีคุณจะต้องทำยังไงให้ยาเสพติดมันน้อยลง
ค่ะ
ผมถาม มาเลเซียมีคนติดยาเสพติดไหม
มิ้น
ประหารอย่างเดียว ไม่มี สิงคโปร์มีไหม
เอาไม่ได้เลย
ประหารอย่างเดียว หลายประเทศในเอเชีย เขาประหารหมดเขามียาเสพติดไหม แล้วเราทำไมไม่ใช้จัดการตัวนี้อาจารย์รู้ไหมถ้าผมจับอาจารย์ประหารจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่นะถ้าศาลตัดสินประหารชีวิตนะพรุ่งนี้ผมเอาอาจารย์ไปยิงทิ้งหรือประหารชีวิตนะไอ้เพื่อขายยาบ้าจำหน่ายใหญ่ๆหมดไปแล้วกันนะ
อ๋อเชือดไก่ให้ลิงดูเหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องเก่งต้องรับติดจริงๆแล้วคนมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพิ่มโทษให้หนักเลยที่เนี่ยผมเห็นด้วยเลยถ้าจะทำงั้น
แต่นี่มี5 เม็ดไงคะ
เพิ่มโทษ แล้วไม่ต้องลดโทษ เรื่องยาเสพติดผมดูที่จะหมดไปหรือไม่แต่นี่ไปออกกฎหมายเอาละจะบอกว่า5 เม็ดเป็นผู้ป่วยเป็นผู้เสพแต่ว่ากฎหมายเดิมยังใช้อยู่ ผมถามว่ากฎหมายเดิมใช้อยู่แล้วคุณไปออกกฎหมายใหม่ทำไมอ่ะ
แล้วหลักการมาจากไหน5 เม็ด
ก็ผมไม่รู้ไง
ไม่3 เม็ด2 เม็ด
คือผมคิดว่าหลักการก็คือหนึ่งอาจจะคน ติดคุกเยอะ
เอาล้นคุก
ลดคุกอันที่สองอาจจะไปฟังแพทย์ว่าคนที่จะบ้าจะคลั่งเนี่ย มันต้องเสพ5 เม็ดขึ้นไป แต่นั้นต่ำกว่า5 เม็ดมันจึงถือว่าเป็นผู้เสพ คุณคิดอย่างนี้ได้ไงเพราะอะไรรู้ป่ะคุณเสพวันละเม็ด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 นี่นะมันสะสมอยู่ในหัวในร่างกายเนี่ยวันไหนคุณไม่มีแค่เม็ดเดียวมันก็อาละวาดแล้ว และทุกวันเนี่ยตำรวจเคลียร์เอาไม้ไปทิ่มกันอยู่ทุกวันเนี่ยวันโรงพักละ 4-5 รายอ่ะ
ค่ะ
พ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่กันทุกวันเนี่ย และยังไม่รวมนี่นะอาจารย์
ค่ะ
กัญชา
น้ำกระท่อม
น้ำกระท่อมเห็นไหมกัญชาตอนนี้อาจารย์ไปเดินดิเดินเข้าไปซอยไหนอ่ะกินกัญชาทั้งประเทศไปแล้ว
ร้านสวยมากตกแต่งดีนะคะ
พลเมืองเป็นง่อยเปี้ย เสียขาไปหมดอ่ะแล้วอาจารย์ไปดูเว็บไซต์ที่ขายกันอ่ะอาจารย์จะเอากินเอาพันอะไรอ่ะมีหมดอ่ะ ไปจัดการอย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ
ท่านเจ้าขา
และตามมหาวิทยาลัยอาจารย์พูดอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวนี้เด็กอ่ะ
หนูพูดอะไรเหรอคะ หนูยังไม่ทันพูด
เด็กตามโรงเรียนต่างๆที่มหาวิทยาลัยที่ถือแก้วน้ำเก็บความเย็นนั่นน่ะ น้ำกระท่อมตรงนั้นน่ะ
ใช่
นั่นทำไมไม่ไปดู
ท่านก็รู้เหรอ หนูก็ได้ข่าวมาแบบนั้น
ทำไมไม่รู้ผมเนี่ยเรื่องยาเสพติดที่คนบอกผมหมดอ่ะ
ท่าน
เอาเป็นว่าผมเนี่ยลงในพื้นที่กับอาจารย์เนี่ยไปถามคนว่าไอ้กฎหมายเนี่ยประชาชนชอบไหม100 คนมีคนหนึ่งไหมไปเดินกับผมเลย เอาละท่านอาจจะมองอนาคตมุมเดียว ว่าผู้ป่วยคือผู้เสพ
ค่ะ
แต่คุณไม่มองแล้วว่าอาชญากรรมที่อยู่ในท้องถนนตามบ้านเรือนบ้านช่องตอนนี้ลูกหลานอาจารย์จะไปเดินทางไปเรียนหนังสือไปทำงานอาจารย์ก็หวาดระแวงใช่ไหม
หัวเซ
ว่าลูกเราจะไปผลกระทบอะไรบ้าง
ไม่รู้คนขับรถไปส่งลูกติดยาบ้าเปล่า
นอนกลางคืน อาจารย์ก็ผวาใช่ไหม
เด้นกลัวโดนข่มขืน
ว่าไม่รู้ใครจะเข้ามา
ใช่เด้นก็กลัว
ไม่มีใครข่มขืนอาจารย์หรอกแต่ว่าคนอื่นเขาอะเขากลัวไงเพราะว่าผวาดังนั้นเวลาจะทำอะไรผมมองว่า
ค่ะ
อย่าไปเอาง่ายๆ
ค่ะ
ผมว่าคิดหลายชั้นแต่ถ้าตรรกะจริงๆแล้วคุณจะต้องทำยังไงให้ยาบ้าหมดไป
คิดให้มันละเอียดกว่านี้ ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
แต่คุณไม่ใช้เด็ดขาด ไม่ใช้มาตรการอย่างจริงจัง แล้วยาเสพติดจะหมดไปไหมไม่หมดหรอกและถามคุณไปบำบัดมันหายไหมก็ไม่หายมีสถานที่บำบัดไหมก็ไม่มี แล้วจะทำไง จะเปิดช่องเงินไง ทำไมไม่เอาจัดการมันเด็ดขาด ถ้าจัดการเด็ดขาดมันจะมีไหมล่ะก็นี่ไปเปิดช่องทั้งหมดอ่ะ จะมาบอกนะว่า มันอ่านกฎหมายไม่ครบอ่ะผมอยากจะด่ามึงอ่านกฎหมายกูเป็นพนักงานสอบสวนมาก่อน กูคนเข้าคุกมาเท่าไหร่อ่านกฎหมายไม่ออกผมไม่ได้พูดถึงว่าตัวกฎหมายเขียนยังไงผมพูดว่าการออกกฎหมายมันต้องมีหัวใจของกฎหมายอ่ะเขาบอกการออกนโยบายหรือกฎหมายสาธารณะเนี่ยหนึ่งการออกมันต้อง มีประโยชน์นะ กฎหมายนั้นต้องมีประโยชน์กับประชาชน
ค่ะ
สอง ต้องใช้ได้ปฏิบัติได้จริง
ค่ะ
อันที่สาม ต้องไม่กระทบ นะ หรือผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผมลองบอกให้ฟังนะ เดี๋ยวจะมีคนทำแล้วกันนะ
ค่ะ
ว่าการออกกฎระเบียบเนี่ยขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่
ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวตอนนั้นจะเสียหน้า